ค่ะพนักงาน Bam Bam วันนี้ค่ะจะมาเปิดรับ Q&A กันเลยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้อยู่ใต้คลิปนะคะ ก็เราเปิดรับ Q&A แล้วนะคะ ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เลยนะ ท้าอะไรก็ท้ามาได้นะคะ แต่ขอเอาที่มันนับได้นะคะ โอเคค่ะ ก็เราก็ปิดนะคะ ก็เปิดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่ดี วันที่ 3 แล้วกันนะคะ 3 มีนาค่ะ 2560 นะคะ ก็เราก็จะปิดนะคะ ก็เดี๋ยวมา เรียกว่าอะไร มาตอบคำถามกันนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้าง ไม่สบายเลยนะคะ ทำไมถึงเราเลื่อนเป็นให้มันช้าขึ้นและเร็วขึ้นไม่รู้นะ เพราะว่าเราปิดเทอมนะคะ ได้มีอัดคลิปเยอะๆนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปของเดือนนี้นะคะ เพราะว่าใกล้สอบแล้วต้องอ่านหนังสือนะคะ ก็อาจจะทำคลิปน้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ทำคลิปน้อยลง <laughs> แล้วแต่บางวันเรานะคะ ตอนนี้ก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะ ใต้นี้นะคะ เดี๋ยวจะมาจดๆแล้วก็ตอบคำถามกันทุกคนเลยนะคะ ก็เปิดรับ Q&A นะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนเลยค่ะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย